บ้านตุ๊กตาไอดาริสวัสดีค่ะ สวัสดีกับป้านุชและก็งาน custom นะคะ สวัสดีทุกๆบ้านเลย สวัสดีแฟนคลับ สวัสดีคนที่เข้ามาชม สวัสดีเจ้าของคลิปนี้ด้วยนะคะ นั่นก็คือคลิปส่งงานที่ป้านุชจะส่งให้เจ้าของบ้านเนาะ <laughs> โอเคค่ะ ช่วงนี้หาดใหญ่ฝนตกนะ ตกหนักมากด้วย แล้วก็ตกเกือบทุกวันเลย ทางนู้นเป็นยังไงกันบ้างคะ ฝนตกไหม อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะ เด็กน้อยคนนี้เป็นลูกผสมนะคะ เนื่องจากว่าป้าน้องพอใจนะคะ ก็คือป้าน้ำ บอกป้านุชว่าป้านุชครับ ผมอยากได้โอบิสักร่างหนึ่งเอามาเล่นนะคะ ป้าน้ำเก่งมาก ทำ stop motion นะคะ เก่งมากๆ แต่ว่าเป็น stop motion ของ figure action figure แล้วก็ซินวาเนียนนะคะ เก่งมากๆ ทีนี้ก็เลยบอกป้านุชว่าอยากได้ action figure ที่ตัวเล็กๆนะคะ ใส่ชุดของซินวาเนียนได้ประมาณนี้ค่ะ ก็เลยป้านุชก็แนะนำโอบิสึไป แต่ว่าทีนี้ปัญหาของโอบิสึอย่างหนึ่งเลยที่เราเจอกันบ่อยมากๆ แล้วก็ขัดใจ ขัดใจในที่นี้คือขัดใจสายขยับเขยื้อนนะคะ นึกออกไหม สายที่จะต้องจัดท่าทางน้องบ่อยๆ เล่นกับน้องบ่อยๆ งอตรงนั้นงอตรงนี้ แล้วสุดท้ายแล้วก็คือหลุด เดี๋ยวก็หลุดเพลหลุดเพลอันนั้นหลุดแขนหลุดยังไม่ทันใส่แขนขาหลุดอีกแล้ว <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหมป้านุชก็เจอ ไม่ใช่ไม่เจอนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกว่ายังคงชอบโอบิในเรื่องของความละมุนมือ แล้วก็ข้อต่อเขาที่ละมุนแค่นั้นเอง แต่ยังก็ขัดใจในเรื่องของปัญหาที่ข้อต่อหลวม แล้วก็หลุดง่ายนะคะ ทีนี้ body นี้เป็น body ของฝั่งจีน เป็นงานทางฝั่งค่ายจีนนะคะ ข้อต่อไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดเลย จับน้องตีลังกาพลิกซ้ายขวาก็ไม่หลุด เพราะว่าเขาใช้การยึดจุดขยับหรือว่าข้อต่อเนี่ยค่ะด้วยเดือยนะคะ เป็นเดือยยึดนะคะ เกือบทุก part เลย เกือบทุกส่วนเลยนะคะ เป็นเดือยยึด เพราะฉะนั้นปัญหามันก็เลยแก้ปัญหาในเรื่องของข้อต่อที่หลุดได้ง่าย แล้วก็โพสท่าได้เยอะมาก จุดขยับที่โพสท่าได้เยอะมาก เล่นสนุกสายที่จะเอาไปทำ เอ้ยขอโทษค่ะ สายที่จะเอาไปทำอะไรนะ action figure ขยับนะคะ โยคะท่ายากแค่ไหนก็เล่นได้หมดเลยนะคะ ท่ายากท่าพิสดารนะคะ เล่นได้หมดเลย แล้วก็ไม่ต้องกลัวหักด้วย เพราะว่าวัสดุของทางจีนเนี่ยเขาเป็นคนละเกรดกันนะคะ ก็คือ เกรดจะด้อยกว่า มันก็เลยเหนียวกว่า <laughs> พูดอย่างนี้ดีกว่านะคะ ความเหนียวก็คือจะเหนียวกว่า แต่ถ้า หักแล้วก็คือหักเลยนะคะ หักแล้วหักเลย แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ ทดแทนชิ้นส่วนที่จะทดแทนนะคะ ค่อนข้างจะยากเนาะ เพราะว่าใช้เป็นเดือยต่อแบบนี้ค่ะ ทีนี้ก็เราจะหาจอยหรือว่าอะไรค่อนข้างจะยาก ก็จะต้องใช้ก้านพลาสติกหรือก้านเหล็กหรืออะไรที่จะมาแทน ทีนี้ก็จะทิ้งร่องรอยนะคะ เห็นไหมคะ แขนน้องก็จะเป็นร่องรอย พูดง่ายๆก็คือน้องเป็นตุ๊กตานะคะ ถ้าเราไม่ใส่ชุดน้องเป็นตุ๊กตา แต่เหมือน OB11 เนี่ย ตรงช่วงข้อต่อเขาจะละมุน เห็นไหมคะ ช่วงแขนจะมีแค่รอยต่อนะคะ ไม่มีรอยจุดของเดือยหรืออะไร ก็จะดูเหมือนน้องจะมีชีวิตมากกว่า แต่พอใส่เสื้อผ้าแล้วไม่ต่างกันค่ะ <laughs> พอใส่เสื้อผ้าแล้วไม่ต่างกันเลย เห็นแค่มือกับเท้า เท้าก็ไม่เห็นนะ ใส่รองเท้าด้วย โอเค มาดูงานคัสตอมกันนะคะ คัดใส่หัวดอย ป้าจะเอาไปเล่นกับหัวดอยนะคะ อันนี้เป็นพาดผมของลุงงู พาดหน้าของเอเลนนะคะ 375 นะ เอเลน รู้สึกว่าป้านุชจะมีดอยเบอร์เก่าๆนะ <laughs> เพราะว่าเล่นดอยมานานแล้วอ่ะ ก็ตามเบอร์เก่าๆ เบอร์รุ่น หลักพันขึ้นไปมีไม่กี่เบอร์นะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ตามดอยแล้ว ดอยออกเยอะมาก <laughs> ไม่ได้ตามทุกเบอร์นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีเบอร์เก่าๆที่แกะมาเล่นอยู่ เบอร์ใหม่ๆก็มีใส่กล่องเอาไว้นะคะ ใจคอจะแหงนหน้าได้ เงยหน้าได้นะคะ แล้วก็ สามารถถอด อึ๊บ <laughs> สามารถถอดฐานรองคอได้กรณีใส่พาร์ทหน้ารุ่นเก่าๆ หรือว่าจะเอาหัวซินมาใส่เล่น ป้านุชไม่มีซินใกล้ๆมือเลยฮะ เดี๋ยวนะ หรือว่าถ้าอยากจะเอาหัวซินนะ โอ๊ยตายแล้วลูก โอ๊ยตายแล้วลูก <laughs> เอ๊ะป้านุชไม่มีหัวซินใกล้ๆมือเลยอะค่ะ อยู่บนห้องหมดเลย ไม่มีเลย หรือว่าถ้าจะเอาหัวซินมาใส่เล่นน่ะนะคะ ก็ต้องใช้อีฟ็อกซี่ ไม่ได้ ไม่ได้ อีฟ็อกซี่เดี๋ยวแข็ง ต้องใช้อันนี้ค่ะ พาราฟิกนะคะ เป็นกาว ดินน้ำมัน จะใช้สีดำ สีเหลือง สีขาวก็ได้ แต่สีดำเนี่ยแรงยึดจะดีกว่า ก็คือปั้นเป็นกลมๆนะคะ แล้วก็พอกตรงนี้ไว้ จากนั้นก็เอาหัวซินวาเนียนมาใส่นะคะ ก็เล่นได้เหมือนกัน ก็จะสลับกันเล่นได้นะคะ หรือว่าจะเล่นกับ part ดอย เบอร์ใหม่ๆ ก็ไม่ต้องถอดฐานรองคอนะคะ ใส่ฐานรองคอไว้แบบนี้ เปลี่ยน part หน้า part ผมได้นะคะ เอา part หน้า part ผมมาใส่เล่นร่วมกันได้ น้องก็จะก้มหน้าได้ เงยหน้าได้นะคะ อิสระหมุนซ้ายหมุนขวาได้ แล้วก็คอก็จะแน่นมากๆ ข้อต่อของ body จีนนี่ยอมรับเลยว่าแน่นมากๆ ไม่หลุดนะคะ ไม่หลุดง่ายเลย แขนขาขยับไม่หลุดง่าย เรียบร้อยแล้ว พร้อมกลับบ้านไปโลดแล่นเป็น stop motion นะคะ <laughs> ป้านุชคอยติดตามอยู่เหมือนกัน แอบส่องอยู่เหมือนกันนะคะ นะคะงอเข่านิดๆ โมเมนต์ประมาณแบบยืนงอเข่านิดๆ เวลาจับน้องนะคะ ให้ทรงตัวให้ดีก่อน หัวดอยจะหนัก หัวดอยจะหนักกว่าหัวอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นจับน้องโพท่าเนี่ย ให้จับน้องให้ทรงตัวดีๆก่อนค่อยปล่อยมือ แต่ถ้าเป็นหัวซินวาเนียน หรือว่าหัวโอบิ หัวดอล หรือว่าหัวยางอะค่ะ หน้ายางก็จะเบากว่านี้ก็จะเล่นง่ายเนาะ โอเค เรียบร้อยแล้ว มีปัญหาอะไรสอบถามป้านุชได้ตลอดเลยนะคะ น้องพร้อมกลับบ้านแล้ว บ้านนี้หัวของป้านะคะ วันนี้ค่ะต้อมแต่ body นะ เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณที่ไว้วางใจให้ป้าดูแลเด็กๆให้นะคะ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่ติดตาม ขอให้มีความสุขและสนุกกับทุกสิ่งที่ทำค่ะ สวัสดีค่ะ